มันไม่ใช่ก้อยเลยนะ
โบตันใช่ปะ
เออทำไมถึงตัดสินใจรับตรงนั้น
ที่โอกาสที่เราจะได้ เล่นโสเภณีในชีวิตเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะ คือก็ว่าบทคือหนึ่งด้วยบทสองด้วย character สามปกติคนจะเห็นว่าเราเป็นนักเรียนเราติด comedy แล้วก็รู้สึกว่า ตัวก้อยเองก็ชอบและรักการแสดงอ่ะการที่ได้รับโอกาสที่เราจะได้ทำอะไรที่นอกจากสิ่งที่คนคิดว่าเราจะทำได้อะก้อยก็เลยรับอย่างรวดเร็วทันที
เคยคิดไหมว่าเราเป็นครูสอนการแสดงแต่เราจะมารับบทอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้คิดแต่ก็เป็นอะไรที่ก้อยอยากทำนะก็รู้สึกว่า <laughs> ไม่ได้ หมายถึงอยากทำหมายถึงก็ชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ปอนเรียกไปคุยก็รู้สึกว่าเฮ้ยได้เล่นเป็นโสเภณีและเพื่อนโสเภณีของเราคืออิงฟ้ากับชาเลตเหตุใดเล่าแล้วมีพี่อ้อมอีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโปรเจกต์น่าสนใจมากแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือเนื้อเรื่องที่มันตีแผ่มันให้อะไรกับสังคมค่ะก็มันเป็นประเด็นที่มันมีอยู่จริงนะปัจจุบันแล้วก็เป็นอะไรที่ ควรสังคมควรจะตั้งคำถามอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตัวก้อยอินอยู่แล้ว
อืมไป
ค่ะ
research ยังไงบ้าง
ก็เพิ่งไปซอยคาวบอย ไปเดิน
ต้องเลยสถานที่ค่ะ
คือไม่ต้องไกลมากอยู่ชานเมืองคือก็เดิน
ขับรถผ่านอ่ะ
ใช่ก็เดินเข้าไปเลยไม่เดินฉ่ำเลยแล้วเราก็ดูว่าโอเคพี่ character นี้เนี่ยเขามีวิธีการในการ express ยังไงในขณะเดียวกันเราเคยแบบขับไปทางแบบฝั่งสวนหลวงเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอาชีพนี้มีหลากหลายแบบมากบางคนเขานั่ง อยู่ที่พื้นแล้วเขาก็แบบแค่รอให้คนมาอะไรเงี้ยในขณะที่บางคนแบบ มาค่ะ
present นะ
เราก็ต้องถามว่าโบตันเป็นแบบไหน
แล้วเป็นแบบไหน
อ่ะแล้วพี่ดูการแต่งตัวหนูว่าพี่มันเป็นแบบไหน
นั่งพื้นแน่นอน
ไม่คือก้อยรู้สึกว่า ตัวละครโบตันเป็นตัวละครที่เขาต่อสู้แล้วค่อยว่าเขารู้ว่าเขาทำสิ่งนี้มาเขาก็เป็นเหมือนอาชีพหนึ่งที่เขาต้องทำเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เรือนร่างของเขาให้ได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้เพื่อให้ได้มาแล้วเขาก็รู้สึกว่า เราเกิดมาแบบนี้เราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุด
อืมอีกหนึ่งสิ่งที่เราเห็นคือต้องเต้นกับเขาด้วย
ประมาณนั้นค่ะ โอ้โห สุดๆ
ในคลิปปกติเราเคยเห็นเต้นแล้ว after party แต่อันนี้มันต้องเต้นแบบว่า มูลีลา
หนูพูดตลอดว่าเต้นเดียวที่จะหนักคือเต้นกับเพื่อนเต้นเที่ยว
อ่า
แต่ว่าอันนี้ใช้เต้นไปเรื่อยแต่อันนี้พอมันจริงจังเราก็รู้สึกว่าก็ท้าทายแต่ถามว่ายากไหมยากมากเลยอะ ด้วยกล้ามเนื้อแล้วคือหนูเป็นคนเส้นตึงมากด้วยกล้ามเนื้อด้วยเพลงด้วยสไตล์ด้วยแต่สิ่งเดียวที่ทำได้คือฝึกแล้วก็ตั้งใจแล้วหนูไม่รู้หนูก็ถามน้องเลยชาเลต พี่ว่าท่าเนี้ยพี่ทำแปลกมาก
อ่ะ
น้องทำให้พี่ดูหน่อยกล้ามเนื้อจัดการยังไงก็รู้สึกว่า สมมุติว่าร้องก็จะถามฟ้าพี่ร้องอะไรเงี้ยมันแปลกๆก็รู้สึกว่ามีทีมที่ดีแล้วมันช่วย support เรา
จริงๆไม่ได้มันเต้นไปแล้วมันต้องสวยแล้วมันต้องดูแบบว่าเย้ายวนไปด้วยอ่ะ
ใช่คือมัน inner ด้วยแล้วร่างกายต้องไม่แปลกด้วยซึ่งหนูตัวแข็งอะพี่มันก็จะแปลกง่ายมากแต่ว่าเราก็ปรึกษาครู
เอ
ครับ
อยากให้เชิญชวนให้คนติดตามว่าจะได้เห็นก้อยในลุคใหม่
จ้ะ เชื่อว่านี่เป็นมิติใหม่ของซีรีส์ไทยแล้วก็ถ้าสำหรับตัวก้อยก็ว่านี่เป็นอีก character หนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยสำหรับซีรีส์บางกอกคณิกานะคะ on วันที่ 8 พฤษภาคมนะคะ 2 ทุ่มครึ่งพุธพฤหัสนะคะ ทางวัน 31 นะคะ แล้วก็ uncut นะคะ oneDriginal
กับเรื่องราวที่เราโพสต์อวยพร
จ้ะ
อดีต
ครับ เป็นยังไงหรือว่ามันเหมือนแบบเกรงใจ จริงๆก็ตามนั้นเลยค่ะก้อยรู้สึกว่าสิ่งที่ก้อยโพสต์ไปพิมพ์ไป <laughs> สิ่งที่ก้อยโพสต์ไป <laughs> พิมพ์ไปอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างชัดเจนในสิ่งที่ตัวก้อยพูดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าอะไรที่มันไม่ชัดเจนหรือมันมีอะไรที่สงสัยอ่ะ ก็ขอเป็นแบบตัวก้อยคุยกับพี่นิกกี้เองแล้วกันแต่ว่าแบบก้อยก็รู้สึกว่าจุดยืนก้อยค่อนข้างชัดเจน
อืมจริงๆ
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมาก
เออจริงๆมาตัดสินใจนานมากกับสิ่งที่โพสต์เพราะหลายคนก็ตีความในที่เราโพสต์
คือก้อยว่าคนก็ตีความได้หลายแบบ ซึ่งก้อยก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะห้ามให้ใครตีความแบบไหนแล้วแต่จะคิดเลยแต่ก้อยว่า message ที่ก้อยเลือกที่จะพิมพ์เข้าไปที่ส่งไปถึงพี่นิกกี้ก้อยว่าเขาได้รับ
อืม
แล้วก็ เราเป็นเพื่อนกันอะจริงๆอะไรที่มันนอกเหนือไปกว่านั้นคือก้อยก็ได้คุยกับเขาอยู่แล้วครับใช่
ไม่งั้นพี่ถามในสิ่งที่พี่ตีความ
ครับ
ว่าซังอ๋อก้อยบอกว่าให้ move on ก็คือจากนี้ไปจะไม่มีการ return
คือมันเหมือนปิดไปเลย
ที่อ่ะพี่ตีความอย่างนี้ก้อยมองยังไง
ก้อยโอเคก้อยก็จะใช้คำว่างี้ ถ้าคำไหนที่ก้อยไม่ได้เลือกพูดอะแปลว่าก้อยแบบอึดอัดที่จะพูดคำนั้นเหมือนก้อยไม่ชอบพูดอะไรที่ตัว
อ่า
ไม่อยากจะให้มันแรงเกิน แล้วก็ไม่อยากให้มัน
อืมอืม
เหมือนมาบีบรัดเราที่ต้องพูดคำนั้น
อืมอืม
แต่จริงๆแล้วในความหมายของ สิ่งที่ก้อยพิมพ์ไปอ่ะถ้าพี่จะตีความแบบนั้นส่วนตัวก้อยคิดว่าไม่ได้ผิดแต่ว่าคงไม่ใช่คำที่ก้อยจะมาพูดว่า
อืมอืม
ไม่ค่ะ ฉันจะไม่อย่างนี้ฉันจะไม่อย่างนี้ก้อยรู้สึกว่า วิธีหรือการพูดของก้อยเท่านั้นคือสิ่งที่ก้อยอยากพูดแหละ
เออ
ครับ
เมื่อกี้ก้อยบอกว่าการที่ก้อยโพสต์ไปคือพี่นิกกี้เข้าใจในสิ่งที่
เพราะว่า นั่นอะพูดกันตรงๆนะ การที่เราเลือกที่จะโพสต์ในที่สาธารณะ มันคือการที่ก้อย statement ถึงจุดยืนของก้อยที่ไม่ใช่แค่บอกเขาแต่บอก
คน
ทุกคน แต่อะไรที่ก้อยอยากบอกเขาก้อยบอกเขาเองอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
มันรู้อยู่แล้วว่าการที่เราพิมพ์เนี้ยคนจะเห็นแบบไหน แล้วนั่นคือจุดที่ก้อยเลือกแล้วว่า นี่คือจุดยืนของเรา
อืม
เพื่อที่คนจะได้ไม่กดดันเขาด้วย ไม่กดดันเราด้วย แล้วก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้จริงๆสำหรับก้อยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาก แต่มันก็คาราคาซังมานาน
อืม
แล้วก็มีความไม่ชัดเจนในหลายๆอย่าง มีความไม่ชัดเจนในหลายๆอย่างแค่นั้นเองก้อยแค่รู้สึกว่าในวัย 30 ของก้อยแล้วอะก้อยอยากทำอะไรให้ความสัมพันธ์หรือการใช้ชีวิตของก้อยมันเรียบง่ายค่ะ ไม่ต้องมา เอ๊ะมันยังไงกันแน่เอ๊ะมันยังไงกันแน่ ซึ่งถ้าแค่นั้นเอง
คือเหมือนก้อยก็มีแบบจุดยืนชัดเจนอะไรประมาณนี้
อะไรยังไงนะจ๊ะ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามมาที่ผ่านมาพอหลายคนคาดหวังว่าจะต้องแบบว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี้ยมันทำให้ก้อยใช้ชีวิตลำบากไหมกับความคาดหวังของคนอื่น
หรือกดดัน
มันไม่ถึงกับกดดันหรอกแต่มัน ก้อยรู้สึกว่าก้อยเป็นคนที่ เหมือนตั้งคำถามแล้วต้องได้คำตอบกับตัวเองประมาณนึงว่า
อ่า
เอ๊ะกับสถานการณ์ตอนนี้เราจะเอายังไงกันแน่นะกับระยะเวลาที่ผ่านมานานขนาดนี้เราจะเอายังไงกันแน่เราแค่ว่าเราอยากก้าวไปในวัยที่โตขึ้นด้วยความชัดเจนกับตัวเองแค่นั้นเองแล้วมันไม่ใช่แค่ชัดเจนกับตัวก้อยแต่มันคือการชัดเจนกับคนที่สำคัญคนหนึ่งในชีวิตของก้อยซึ่ง
อืม
ก้อยก็เลยเลือกที่จะทำสิ่งนี้แค่นั้นเอง
อืมแสดงว่าโค้ชนั้นก็คือชัดเจนแล้วว่า
มันก็ชัดเจนในสิ่งที่ก้อยบอกเขา
อ่ะพี่ไงพี่ถามที่ผ่านมามันมีคนเข้าใจผิดไหมว่า ก้อยกับนิกกี้กำลังจะ return ทำให้คนที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับเราเขาไม่กล้าเข้ามามันมีส่วนไหม
แบบไม่กล้าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยอะหนูรู้สึกว่า เรื่องของหนูกับพี่นิกกี้มันเป็นเรื่องของหนูกับเขามากๆในขณะที่ถ้าคนอื่นเขาจะเข้ามาแล้วเขาติดอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่ห้าม
อืมอืม
ความคิดของเขาไม่ได้อยู่แล้วหรือแม้กระทั่ง ไม่ว่าเขาจะเข้ามาจากฝั่งไหนก็ตามมันเป็นเรื่องที่เราจัดการเขาไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่ concern ไม่ใช่สิ่งที่หนูจะต้องห่วงแทนเขาแต่เป็นสิ่งที่เขาอาจจะต้องจัดการตัวเองเพราะว่าหนูว่าความสัมพันธ์นี้ของหนูกับ พี่นิกกี้มันค่อนข้างชัดเจนมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้หนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่ได้คิดสิ่งนี้ base จากคนอื่นไม่ได้คิดว่าเฮ้ย
อืม คนจะมองยังไง
คนจะมองเราว่า นี่ยังนี่อยู่เลยไม่หนูแค่รู้สึกว่าตัวเราต้องการอะไรในชีวิตและเรา อยากมอบอะไรให้เขาในชีวิต
อืม
หนูคิดจากเขาและหนูเป็นหลัก
งั้นพี่ขออนุญาตถามหลังจากที่โพสต์ไปพี่นิกกี้เขามี feedback
เขาส่งหัวใจมา แล้วหนูก็ส่งหัวใจกลับ
เออ
ใช่แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะถ้าสมมติว่ามีแบบ น้องหมามีเรื่องครอบครัวคือคำที่หนูว่าจริงๆแล้วสำคัญและชัดที่สุดคือ คนคนนี้เป็นคนที่หนูห่วงมากที่สุดคนหนึ่งในชีวิตแล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่แค่มันถูกเปลี่ยนไปในรูปแบบอื่นแล้วแค่นั้นเอง
อ่า ใน part พี่คนนี้เราห่วงอะไรเขาเพราะว่าอย่างตอนที่เขา สงกรานต์หัวแตกเราก็ไปดึงดอกมาว่าใช้ชีวิตได้อย่างระมัดระวังเรายังห่วงอะไรเขาไหมหมายถึงอะในฐานะที่เขาเป็นพี่เราที่สนิท
ก้อยห่วงอะไรเขามากที่สุด
ก็เยอะอะเช่นแบบเช่นสงกรานต์หนูก็ถามว่าสติ แล้วหนูรู้สึกว่าการที่หนูถอยออกมาเป็นเพื่อนเขาเป็นพี่น้องเขาหนูพูดได้ตรงมากเช่นแบบไปสงกรานต์หัวแตกหัวจิ้มหัวเนี้ยหนูก็ถามว่าพูดจริงตายได้เลยนะ
อ่า
หนูก็จะบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเรื่องใช้เงิน เรื่องทัศนคติแต่มันคือการที่เราเตือนแต่ว่าสุดท้ายเขาเลือกในเวไหนจริงๆแล้วเห็นแบบนั้นเขาเป็นคนฉลาดนะพี่นิกกี้อะแล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะเอาอะไรในชีวิตประมาณนึงเราแค่ พูดในมุมที่เป็นห่วงเขาในบางเรื่องเฉยๆเรื่องสุขภาพ
อ่า
หลักๆแต่ว่าถ้าในเรื่องทางเลือกของชีวิตหรือว่าเขามีเวของเขาอยู่ ครับ
แล้วอย่างทุกวันนี้ถ้าถามที่ของก้อยเราเหงาไหมเพราะว่าเพื่อนเราก็มีครบทุกคู่นะ
เราเหงาไหมหนูเริ่มจัดการทุกอย่างได้ดีขึ้น
อ่า
เป็นอย่างมาก เพื่อนก็ไปฮันนีมูน <laughs> เพื่อนคนหนึ่งก็ไปแล้ว แล้วก็พี่เห็นว่าพี่น่าจะเห็นว่าหนูทำงานเยอะมาก หนูรู้สึกว่าการที่หนูใช้พลังกับการที่ไปลงกับงานหนูเพิ่งออกเพลงหนูเพิ่งทำนู่นทำนี่หนูรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวในแล้วใช้เวลากับตัวเองมากๆมันก็ฟินอีกแบบอะค่ะแล้วมันก็มีเพื่อนโสดเยอะ ที่ไม่ใช่แค่เราอย่าเพิ่งไปไหน ยังมีเพื่อนโสดอีกหลายคนใช่ประมาณนั้นค่ะ
แต่เพื่อนออกสื่อมีแฟนครบหมดทุกคนเลยนะ
ยังกลุ่มเรามีคนที่ไม่มีอยู่เป็น LGBTQ
ก็มีอยู่คนเดียว
บอใช่ไหม แกแหละ
พูดเอง
เราก็พูดfeel นั้นแต่ว่า
อ่า
แต่ก้อยว่า ก็มีแม่ก็มีหมาก็มียายก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ก้อยว่ามันทำแล้วก็ คือถ้ามีก็ดีอะแต่ถ้าไม่มีก็ว่าก็มีโฟกัสมีอะไรทำ
แต่มีใครแบบพอที่จะก้าวเข้ามาบ้างไหมคะก้อยแบบเออจีบอะไรอย่างเงี้ย
จีจ้าออแอเหรอคะ
อ่า
จีจ้าออแอก็คงมีบ้างแต่ว่าถามว่า
มีไหม
จริงจังแล้วก็อยากรีบมีแฟนไหมก็บอกเลยว่าไม่อยากยังค่ะ
ไม่ถามใน status ที่ก็อยู่ตรงกลางเราสองคนพลังความรักค่อนข้างสูงอย่างมีไวโอเลตกับดีเมียมันรู้สึกยังไงบ้างแบบ มันได้รังสีได้ไหมหรือว่าโอ๊ย
ลำไหมลำ
เพราะทั้งสองคนนี่ก็คือแบบที่สุด
คือถ้าติดลำนะจะไปทางฝั่งวีกับก้าว
เอ่อ
พอบ้านเนี่ยเขาจะเป็นบ้านที่แบบอุ้ยวันนี้เธอสวยจังเลยวันนี้เธอก็หล่อจังเลยเธอร้องเพลงชมกันอยู่นั่นน่ะ
อ่ะ
ในขณะใช่ในขณะที่มีกับดีมจะค่อนข้างปกติ จะใช้ชีวิตง่ายๆแต่บ้านเนี่ยเขาจะเป็นบ้านแบบอวยกันแล้ว ไป ก็จะมีบ้างชิลๆแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เวลาอยู่กับเพื่อนก็มีความสุขค่ะเพราะว่า ก็ไม่ได้ทรีตเขาว่าเป็นแฟนกันแต่ว่าทั้งมีนแล้วก็ทั้งก้าวเป็นเพื่อนก้อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลย joy ค่ะ
แต่ว่าถ้าตอนนี้ยังไม่มีเราก็ happy กับชีวิตโสดจริงๆเลย
happy happy นะ happy คือถ้ามีเข้ามาคุยกันรู้เรื่องก็ดีไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหฉันจะครองโสดไปตลอดแต่ว่าถ้าณวันนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่
อ่า
ชัดเจนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบนี้โอเค happy ดีค่ะ
อ่ะตรงนี้คือแจ้งให้คุณบอสทราบด้วยว่าอย่าไปไหน
บอลมีแฟนได้ไหม สอบมีแฟนได้ไหม
ฉันต้องไปก่อน
อ้าว แล้วถ้าเขามีก่อนนะ
ฉันต้องไปก่อนอ่ะก็ยินดีแหละแต่ก็พูดให้ก่อนอย่าเพิ่งรีบ
อ๋อเหรอโอเค
ครับประมาณนั้น